อยากให้ เอฟ ซี มีสุขภาพแข็งแรง และอยากให้ เอฟ ซี ได้กินผักออร์แกนิกที่แอรี่กับป๊าทำขึ้นมาให้
โอเค ก็หวังว่าเอฟซี
นี่หนูพูดจากใจจริงนะ
ทุกคนจะได้รับ
สวัสดีค่ะ พบกับ Freshliday ชีวิตสมัยทุกวัน เปิดประสบการณ์ใหม่ไปด้วยกันกับพ่อลูกลุยสวน วันนี้พา เอฟ ซี มาดูสวนผักคะน้ากันค่ะ
โอเค วันนี้เราก็ยังคงพา เอฟ ซี เนี่ยมาชมที่สวนผักคะน้าของเรานะฮะ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยใน ในสวนของเราเนี่ยก็จะมีปลูกผักสลัด ผักคะน้า แล้วก็ผักอีกหลายๆอย่างตามออเดอร์ของบริษัทเอกชนที่กรุงเทพนะฮะ เราปลูกผักแบบออร์แกนิกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะขายให้กับบริษัทเอกชน เอ่อ บริษัทเอกชนเนี่ยคือเอาไปส่งต่อให้กับ อ่า โรงแรมห้าดาว แล้วก็ภัตตาคารชั้นนำนะฮะ ก็ไม่รู้เขาไปขายเท่าไหร่แหละ ทีนี้เนี่ยทุกรอบเนี่ยพอเราเพาะปลูกออกไปเสร็จปุ๊บมันจะมีรอบ มันจะมีรอบของมันอยู่ อย่างเช่นผักแปลงนี้เก็บเมื่อไหร่ เก็บวันไหน มันจะมีรอบของมันอยู่ ถ้าสลัดก็ประมาณรอบต่อรอบเนี่ยก็ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้าเป็นพวกคะน้าก็จะประมาณ สามสิบ วันนะฮะ ทีนี้ คะน้าแปลงนี้เนี่ยมันได้รอบตัดละ ทุกครั้งที่มีรอบตัดเนี่ยมันจะมีเผื่อๆอยู่แล้วก็คือเรากินแล้วก็แจกกันเองในเพื่อนฝูงของเรา แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็จะขายให้เขาไป ทีนี้พอดีแอลลี่ตัวแสบเนี่ย ก็แอลลี่ตัวน้อยนี่แหละ ก็เลยบอกว่า อยากให้ เอฟ ซี เนี่ย ได้ชิม ได้มีโอกาสกินและชิมผักสดๆของสวนเราที่แอลลี่ปลูกเอง ก็เลย <laughs> ก็เลยเป็นที่มาของ อ่า วีล็อกนี้ว่าอยากให้ เอฟ ซี ได้ชิม อยากให้ เอฟ ซี ได้กิน ก็ปกติเนี่ย เนี่ยคะน้าเนี่ย อ่า บริษัทเขาจะรับอยู่ที่ แปดสิบ บาท หมายถึงเขาจะมีรถเย็นมารับ ปัญหาคืออย่างนี้ลูก เพราะว่าเรา เราไม่มีศูนย์กระจายสินค้า เราไม่มีศูนย์กระจายสินค้าที่กรุงเทพหรือตามหัวเมืองต่างๆ เราก็เลยไม่เคยส่งผักเนี่ย ส่งผ่านบริษัทขนส่งเอกชน ไม่ว่าจะเป็นเคอรี่หรือบริษัทต่างๆ หรือไปรษณีย์นะฮะ เราไม่เคยส่ง ก็ในเมื่อแอรี่เขามีความตั้งใจอยากให้ เอฟ ซี ได้ชิม ก็เลยคุยกันนะ พ่อแม่ลูกก็เลยคุยกัน คุยกันเนี่ย ก็เลยได้บทสรุปว่าจะเอาส่วนหนึ่งเนี่ย นะ จะแบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยให้ เอฟ ซี ได้ชิม โดยการ คือไม่บวกอะไรเพิ่มเลยนะฮะ ก็ แปดสิบ บาทเนี่ย เป็น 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 เป็นทุนเดิมที่ขายอยู่แล้ว ก็บวกคำนวณค่าขนส่ง ค่าแพ็กกิ้ง แค่นั้นพอ ก็น่าจะไม่เกิน ตีให้ค่าขนส่งกับค่าแพ็กกิ้ง ค่าขนส่งประมาณ สี่สิบ บาท ค่าแพ็กกิ้งประมาณ สิบ บาท อะตีให้ ห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นก็จะตกอยู่ที่โลละ หนึ่งร้อยสามสิบ นะฮะ ก็โลละ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย ผักออร์แกนิกสดๆนะฮะ อยากให้ได้ชิมกัน ทีนี้ เอฟ ซี คนไหนเนี่ย อยากชิมหรืออยากลองกินดูนะฮะ ในเมื่อแอรี่เขาก็อยากให้เนี่ย ก็ ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์แล้วเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะแจ้งช่องทางการติดต่อไป ให้ ให้ไปที่ ไลน์ แล้วก็จะส่ง ส่งกันให้ เอ่อ คืออย่างนี้ มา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 ดูกันก่อนเดี๋ยวให้ดูนะฮะมันพอคะน้าเวลาถึงรอบตัดแล้วรอบที่กำลังอร่อยที่สุดก็คือเนี่ยขึ้นลำป้อมๆเสร็จปุ๊บกำลังมีตาดอกแต่ยังไม่ออกดอก อันเนี้ยอร่อยที่สุด นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กให้ดูเลยเดี๋ยวเด็กให้ เอฟ ซี ดู อ่านี่ นี่ครับ นี่คือกินได้ทั้งต้นนะฮะใบนี้กินได้หมดแต่เดี๋ยว เดี๋ยวจะส่งให้ เอฟ ซี เนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บที่มันพร้อมทานไปให้เลย ก็คือพยายามเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับ อ้วนๆหน่อย อ่าที่สำคัญออร์แกนิกเลยครับเคี้ยวได้เลย
เคี้ยวได้เลยนะเคี้ยวเลยนะ
หนอนผัดหนอนผัด
มีหนอนลืมไป
<laughs> ผัดสดไม่อร่อยใช่ไหม <laughs> ผัดดิบไม่อร่อยอยู่แล้วล่ะเพียงแค่ให้ เอฟ ซี รู้ว่าของเราออร์แกนิกปลอดภัยชัวร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผักสดผักดิบไม่อร่อยแต่ว่าลืมไปว่ามีหนอน
อ๋อกลัวหนอนเออใช่ใช่ใช่คลิปคลิปก่อนเรามาจับหนอนกันก็แปลงนี้แหละนะฮะ นี่แบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ก็ หวังว่าแอลลี่อ่าหวังว่า เอฟ ซี จะได้กินผักสดๆของแอลลี่ โอเคไหม อืม
ถ้าเกิดว่าเด็ดแล้วเอาไปล้างแบบล้างสะอาดถูสบู่เอามากินนี่ ไม่ได้
ไม่เราจะไม่ล้างเราเก็บอย่างนี้ปุ๊บเราห่อไปอย่างนี้เลย เราห่อไปอย่างนี้เลยเพราะเวลาล้างน้ำเสร็จปุ๊บน้ำมันจะมีพวกจุลินทรีย์มันจะทำให้ผักเสีย พอเราส่งอ่าคืออย่างนี้
อ๋อ ก็คือเราส่งไปให้ เอฟ ซี แบบไม่ล้างน้ำให้ เอฟ ซี เขาไปล้างน้ำแล้วก็ทำกินทีเดียว
ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะทีนี้เนี่ยปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ก็ในราคาหนึ่งร้อยสามสิบรวมส่งทุกอย่างเบ็ดเสร็จอยากให้ชิมนะฮะถูกหรือแพงว่ากันอีกทีนะอยากให้ เอฟ ซี ได้ชิมจริงๆนะฮะแอลลี่อยากให้แต่คงไม่สามารถให้ได้ทั้งหมดก็คงเป็นส่วนหนึ่งอย่างโรงนี้น่าจะได้อยู่ประมาณสี่ร้อย สี่ห้าร้อยโลสี่ร้อยโล อ่ะก็อาจจะเช็คบางส่วนอาจจะห้าสิบหรือหนึ่งร้อยโลเนี่ย อ่ามาแบ่งให้ เอฟ ซี ทานกันแต่ คือเหตุผลมันเป็นแบบนี้นะฮะ เพราะว่าเราไม่เคยจัดส่งทางไปรษณีย์หรือทำบริษัทขนส่งเพราะมันใช้เวลา สองถึงสาม วันเนี่ยไม่รู้มันจะเสียหรือเปล่า แล้วที่สำคัญก็คืออ่าขอย้ำตรงนี้นะฮะว่าถ้าเราแพ็คใส่กล่องแล้วส่งให้ เอ็กซ์ ซี แล้ว พอไปถึงที่ เอฟ ซี ถ้าเกิดมันเสียเน่า และ ไม่ได้กินเอ่อส่งรูปมาแล้วเราจะคืนเงินให้ เราจะคืนเงินให้เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ตั้งใจทำตรงนี้เป็นการพาณิชย์นะฮะ เอ่อ เราตั้งใจจะแบ่งปันให้ เอฟ ซี นี่คือข้อแรกนะฮะข้อที่สองเราตั้งใจที่เรา มันจะได้เป็นโอกาสการเรียนรู้ของเราด้วยว่าทดลองด้วยว่าเฮ้ยเวลาเราส่งผักสด เวลาเราแพคเกจิ้งไปเนี่ยใส่กล่องไปเนี่ย เอ่อมันมันจะเสียไหมเราจะลองไปหลายแบบนะฮะเอ่อ เอฟ ซี แต่ละคนเราจะลองไปหลายแบบเออแล้วก็ ขอนิดนึงนะฮะ เอฟ ซี ต่อท่านเนี่ย ต่อ เอฟ ซี นะฮะขอแค่โลนึง เพราะเผื่อมันจะเสียขอแค่โลนึงก่อนแล้วถ้ามันโอเคทุกอย่างเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะก็ อยากให้ เอฟ ซี ได้ชิม ก็หวังว่า เอฟ ซี จะได้กินป๊าป๋าก็หวังว่าวิธีการส่งของเราเนี่ยจะสามารถไปถึงมือลูกค้าและยังสดอยู่ และยังดีอยู่เพราะตอนเราก็ได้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 คิดกันแล้วแหละว่าจะเอาใบตองเนี่ยมาห่อกันความชื้นเอากระดาษเนี่ยมาดูดความชื้นอะไรแล้วมาซีลกล่องอะไรยังไงก็เดี๋ยวได้ลองกันแล้วเดี๋ยวถ่ายเป็น vlog ให้
ถ้าเกิดว่าส่งไปให้ เอฟ ซี เอฟ ซี กินเยอะๆนะคะ จะได้มีสุขภาพแข็งแรง
เหรอรัก เอฟ ซี ขนาดนั้นเชียว รักป๊าป๋าไหม <laughs> ป๊าป๋ากับ เอฟ ซี รักใครมากกว่า
เดี๋ยว เอฟ ซี งั้นต่อ เอฟ ซี ก็แล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวอยู่กล้องตอบ เอฟ ซี เดี๋ยวป๋างอนเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวพาชมเดี๋ยวพาชมอ่ะแพนกล้องมา เดี๋ยวเดี๋ยวพาชมเลย อ่า นี่ครับ คะน้า นี่กำลังขึ้นตาดอกนี่คือรอบตัดแบบกำลังกำลังอร่อยเลยละครับ นี่แพงไป เห็นไหม กำลังอ้วนเลยกำลังอ้วนสมบูรณ์นะฮะนี่ ใบกำลังอ่อนมากถึงรอบตัดแล้ว โอเค โอเค
ป๊า
ไอรีว่า
น
ไหนี่
ตอนนั้นฝนตกดูสิตรงนี้มีหยดน้ำสวยๆด้วยมาดูเร็ว
ไม่ฝนตกไม่เข้าโรงเรียนอยู่แล้วลูกอันนี้คือน้ำน้ำน้ำที่เราลด
อืม
เนี่ยมันจะมีความเนี่ย สวยไหมอ่ะไหนลุกขึ้นสิป๋าจะแพนกล้องสวยๆ
สวยมาก
<laughs> อันนี้ครับ โอเคนี่เป็นครั้งแรก นี่เป็นครั้งแรกที่เราลองดูที่จะแบ่งปันผักให้ เอฟ ซี แต่ไม่รู้ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะลูก เออแต่ป๋าป๋าจะบอกก่อนว่าเอลี่มานี่นะ
ผลลัพธ์ถ้า คะ
ทุกอย่างมันมีเหรียญสองด้านหมายถึงผลลัพธ์มันจะมีอยู่สองแบบ โอเคหนึ่ง ผักที่เราส่งไปให้ เอฟ ซี อาจจะเสีย หรือต้องยอมรับให้ได้นะแล้วแก้ไขโอเคไหม โอเคไหม
เดี๋ยวเดินใกล้ขึ้นผมก็ถอยละ
โอเคไหม
โอเค
โอเคอยากให้ เอฟ ซี ชิมอ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยว่าอยากทำไมถึงอยากให้ เอฟ ซี กินผักที่เอลิปลูก
อยากให้ เอฟ ซี มีสุขภาพแข็งแรงและอยากให้ เอฟ ซี ได้กินผักออร์แกนิกที่เอลี่กับป๊าทำขึ้นมาให้
โอเค ก็หวังว่าเอฟซี
นี่หนูพูดจากใจจริงนะ
ทุกคนจะได้รับ จากใจจริงโอเคก็ขอบคุณแทน เอฟ ซี แล้วกัน นะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่กับวิดีโอหน้าเวลาตักผักแล้วใส่กล่องแล้วจัดส่งโอเคบ๊ายบายเอฟ
เย้
ซี เร็ว
บ๊ายบาย
โอเคแล้วพบกันนะครับ
ทะดิง
โอเค